เปิดตัวทนายหนุ่มกรรชัย ทนายแก้วมาเอง เผยนิสัยแท้จริงหนุ่มกรรชัย หลังเสิร์ฟหมายศาลขยี้เบียร์เดอะวอยซ์ฝั่งดังพันกรไม่อยู่เฉยโผล่ขยี้สะดุ้ง เรียกได้ว่าดราม่านะคะ เริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวเสียงมหัศจรรย์นะคะสำหรับเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะ นักร้องดังศิลปินดังนะคะ แล้วก็คุณหนุ่มกรรชัย พิธีกรดำเนินรายการโหนกระแส และก็พิธีกรรายการอื่นๆ ชื่อดังค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวเริ่มจากที่คุณเบียร์เดอะวอยซ์นะคะ อินฟลูดังนักร้องดังค่ะ มีการออกมาโพสต์วิจารณ์สื่อนะคะ ที่นำเสนอแต่เรื่องผัวเมีย จนถูกโยงว่าอาจจะพาดพิงถึงรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยหรือไม่ ก่อนจะมีการสื่อสารผ่านเอเจนซี่คนกลางนะคะ ว่าหนุ่มกรรชัยฝากขอโทษ แต่ต่อมานะคะ คุณหนุ่มกรรชัยก็มีการออกมาชี้แจงว่าไม่เคยพูดเช่นนั้น และด้านสาวเบียร์เดอะวอยซ์เองเนี่ยก็มีการโพสต์รัวๆนะคะ ไม่หยุดค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโพสต์ล่าสุดสาวเบียร์เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความทำเอาชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์กันสนั่น โดยสาวเบียร์นะคะมีการโพสต์ระบุข้อความเชื่อนิ่มๆว่าอาหวังโกหกไม่แมนเลย จนล่าสุดนะคะต้องบอกว่าทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยเองค่ะ ถึงกับทนไม่ไหวนะคะ ต้องออกมาโพสต์ระบุข้อความเบรกเรื่องนี้ค่ะ โดยมีการระบุข้อความว่าถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ ก็รอรับหมายเลยแล้วกัน ปล่อยผ่านมานานแล้ว และคุณหนุ่มกรรชัยเองค่ะ ก็ยังมีการโพสต์คอมเมนต์นะคะ เพิ่มเติมอีกว่าคลิปเสียงคนกลางที่เป็นหลักฐานพร้อมพยานรับทราบเหตุการณ์ พร้อมข้อความบิดเบือนนำเข้าสู่ระบบพร้อม และอย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าก็มีคนดังค่ะ ในหลายแวดวงนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่องค่ะ เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะคะ อาทิทนายดังค่ะ อย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะ หรือว่าเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยก็มีการเข้ามาคอมเมนต์มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยทนายเดชาเองนะคะ มีการระบุข้อความว่า การโพสต์ข้อความยืนยันข้อเท็จจริง ในทางร้ายหรือบิดเบือนทำให้บุคคลอื่นเสียหาย อาจเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 328 คดีนี้ก็คงต้องไปจบที่ศาลนะครับ แต่บอกเลยนะคะว่าเรื่องราวยังไม่จบเท่านี้นะคะ เมื่อทนายแก้ว หรือว่าทนายชื่อดังประจำรายการโหนกระแสค่ะ ได้มีการตัดสินใจเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวของคุณหนุ่มกรรชัยด้วยเช่นกัน ซึ่งทนายแก้วนะคะได้มีการคอมเมนต์ว่า จริง ๆ ตอนแรกพี่หนุ่มก็นิ่งอยู่เฉยๆแล้วนะ พี่แก้วก็พอรู้นิสัยพี่หนุ่มว่า หากไม่ยอมหยุดพี่หนุ่มก็พร้อมลุยทุกรูปแบบ ซึ่งก็แปลกใจว่าต้องการอะไรทำไมจะต้องหยิบมาพูดล้ำเส้นแบบนี้ ทั้งข้อความที่เขียนแคปชั่นและรูปที่โพสต์ ซึ่งมีชื่อชัดเจน มันทำให้พี่หนุ่มเสียหาย ทนายแก้วพร้อมลุยครับ จัดให้ชุดใหญ่รอรับหมายครับ ต่อมานะคะคุณดังพันกรนักร้องดังเองนะคะ ก็มีการเข้ามาแจมเรื่องนี้ด้วย มีการเข้ามาคอมเมนต์กลาง Facebook ของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ โดยได้มีการระบุข้อความว่า ดับความมั่นสาวชั้นจี ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวก็ยังไม่ได้จบเท่านี้ค่ะ เมื่อหลากหลายแวดวงในวงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงการทนายก็ดีค่ะ หรือว่าผู้ประกาศข่าวดังก็ดีนะคะ มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องราวของคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็คุณเบียร์เดอะวอยซ์ต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดนะคะ คุณตะนารากรหรือว่าผู้ประกาศข่าวดังค่ะ ก็มีการออกมาโพสต์เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยคุณตะนะคะมีการแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าเริ่มรำคาญข่าวเบียร์เดอะวอยซ์นางอาจอยากมีกระแสอยากให้คนสนใจ เลยไปโหนหนุ่มโหนกระแส เราข้ามนางไปเลยได้ไหม ไม่ต้องสนใจ อยากแฉอะไรก็เมินดังไป เขียนเพิ่มเติมนะคะ ขออภัยน้องเบียร์มีคนโทรมาเล่าข้อมูลเพิ่มเติมให้พี่ฟังว่า น้องเบียร์ไม่ได้หิวแสง เพราะน้องมีแฟนคลับติดตามหลายล้านคน น้องเบียร์ดังอยู่แล้ว น้องเบียร์ไม่ได้ต่อว่าถึงพี่หนุ่ม แต่น้องต้องการชี้แจงในมุมของตัวเอง ฟังหลายด้านพี่ตั๊กเองก็งง แต่น้องเบียร์ก็ไม่น่าไปเรียกพี่หนุ่มว่าอาหวังเลยนะคะคำนี้อาจทำให้พี่หนุ่มไม่ค่อยสบายใจ และขณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าทนายพัฒน์เองค่ะ หรือว่าเจ้าของฉายาทนายเมียหลวงเนี่ยก็มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย โดยได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าอยากให้พี่หน่วงเรียนกฎหมายแล้วเป็นทนายความว่ะ ต่อมานะคะ ทนายพัฒน์ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่า ใครจะไม่ชอบเบียร์ก็แล้วแต่ส่วนเรายังชอบ และติดตามเบียร์เสมอ เป็นกำลังใจให้นะครับ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและทนายพัฒน์เองค่ะก็มีการโพสต์อีกครั้งว่า ถึงแม้โพสต์อื่นจะไม่ได้หมิ่นประมาทก็ตาม แต่ก็สามารถนำมาสืบประกอบดูเจตนาของจำเลยได้เช่นกันคำว่าเอาหวังไม่แมน นี่ก็ใช่แล้วหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ คุณดังพันกรก็ยังได้โพสต์ระบุข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวว่า ดับมั่นสาวชั้นจี และคุณดังก็ยังมีการโพสต์คอมเมนต์เพิ่มเติมอีกนะคะว่าซิงเกิลใหม่แม่เองจากนั้นคุณดังค่ะก็ยังมีการโพสต์รัวๆต่อมานะคะว่าขออธิบายครับเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดกับเบียร์เนี่ยจริงๆแล้วแม่ก็ติดตามผลงานเขานะ ปกติเบียร์เป็นคนน่ารักพูดจาสุภาพ เป็นกันเองไม่ถือตัว ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ พร้อมกับมีการติดแฮชแท็กนะคะไปที่ Facebook ของคุณเบียร์ใบหยกค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตนะคะมีการเข้ามาขยี้แซวนะคะว่าคนละเบียร์กันแม่ และต่อมานะคะคุณดังก็ยังมีการโพสต์อีกว่าเราเกิดปีมั่นวันกล้าอย่าไปหยองลูก และคุณดังนะคะยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่ามองตาทนายไปเลยลูกถ่วงเวลาให้โลกหยุดหมุน กริบได้แรงอก และอย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะชาวเน็ตก็ยังเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นนะคะ เรื่องนี้ค่ะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าหลังจากนี้สาวเบียร์เดอะวอยซ์แล้วก็คุณหนุ่มกรรชัยค่ะ หรือว่าทนายแก้วหรือว่าคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ จะมีใครเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกหรือไม่ ทั้งนี้นะคะหากมีความอัปเดตอย่างไรค่ะไทยนิวส์ไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ